สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาส่งงานรถแห่สายบุญนะครับ เป็นรถแห่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เรามาส่งกันตอนกลางวันหน่อยนะครับ เนื่องจากลูกค้ามารับงาน รับตอนกลางวัน อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นาน นะครับ เพราะว่ากล้องมันจะร้อนนะครับ แต่เบื้องต้นผมพาทุกท่านดูรอบรถก่อนนะครับ ก่อนว่าจะไลฟ์ จะรีวิวให้ฟังนะครับ อันนี้คือรอบรถแห่สายบุญ นะครับ เรามาดูกันว่ารถแห่คันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ หน้านะครับหน้าแล้วก็ทำแบบแนวรถบัสให้นะครับ แล้วก็ใช้ ไฟขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับไฟชุดอาจจะไลฟ์สดสั้นๆนะครับ ร้อนมากนะครับ อันนี้ก็ข้างๆก็ทำ เป็น กระจกงวงช้างให้นะครับ ประตูเปิดได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น paint รถยุ เป็น paint เป็นนกยูงนะครับ แต่ด้านหลังนี้น่าจะเป็นลูกชายชอบครับ ลูกชายก็จะทำเป็นทรานฟอร์เมอร์ให้นะครับ อากาศหน้าต่างด้านข้างนะครับ ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ อันนี้ปิดเปิดได้เดี๋ยว ผมจะเปิดให้ดู เปิดขึ้นมาเลยครับนี่เปิดได้นะครับ แล้วก็ ขันห้องนี้เปิดให้ดูหน่อย จะมีช่อง service นะครับ เปิดซุ้มล้อ เปิดหมดเลยครับ เปิดหมดเลย ทุกด้านนะครับ เราก็จะสามารถเปิดได้หมดนะครับ เปิดได้หมดอย่างนี้นะครับสไตล์นี้นะครับ แล้วก็ อีกข้างนึงก็เปิดได้ เปิดหน้าต่างอีกด้านนึงนะครับ นี่ครับเราก็เปิดให้ได้หมด นี่นะครับเราจะเปิดทีละอันทีละอันนะครับ ทุกอย่าง service ได้หมดนะครับ อันนี้คือที่เราทำช้ากว่าเขานะครับ อันนี้ยังไม่เปิดอ่ะเปิดอีกอันนึง เพราะว่าเราเน้นการ service นะครับ เราสามารถเปิด service ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นฝาเก๊เราก็จะเยอะกว่าเขานะครับ ด้านบนก็เปิดได้นะ เอาไปด้านบนด้านบนเป็นไฮดรอลิกนะครับ คันนี้ทาง รถแห่สายบุญนะครับนี่ครับรถแห่สายบุญพี่รับงานได้เมื่อไหร่ครับพี่ รับงานได้เมื่อไหร่ครับ
รับงานได้ออกภาษาครับ
ออกพรรษานะครับ
รับงานแล้วครับผม
ออกพรรษาก็สามารถติดต่อมาที่รถแห่สายบุญนะครับ 0659515052 นะครับ แต่คันนี้รถแห่สายบุญทุ่มทุนนะครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเท้าช้างด้วยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่ะนี่เท้าช้าง ไฮดรอลิกเลยนะครับ เอาลงมาเลย นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเป็นเท้าช้างไฮดรอลิกนะครับ อันนี้นะครับเท้าช้างไฮดรอลิกนะครับโอเคนะครับพอเท้าช้างไฮดรอลิกเราก็สามารถหมุนท้ายได้อย่างมั่นคงนะครับ เดี๋ยวครับพี่ขออนุญาตถอยนิดนึง ครับนะครับ อันนี้ก็เราก็จะหมุนท้ายนะครับ หมุนท้ายก็หมุนท้ายด้วยไฮดรอลิกด้วยนะครับ ก็ใช้รีโมทนะครับรีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ training นะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็เวที เดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนนะครับเวทีพับบนพับล่างอย่างเงี้ยครับมันง่ายนะครับ อย่างเงี้ยคือทำง่ายแต่ถ้าเวทีสไลด์มันจะทำยากมันจะใช้เวลามากกว่าเขานะครับ โอเคเปิดเลยครับเปิดเวทีนะครับ ติดล็อกกันบ้างเมื่อกี้ ทำไมมันเด้งอย่างนั้น เนี่ยก่อนไม่เดี๋ยว เนี่ยก่อน โจ ก่อนหักไปแล้วเราต้อง เปิดก่อนก่อนที่เราจะเปิดนะเราต้องสำรวจก่อน เนี่ยเอาเนี่ยนี่ก็คือกรล็อกไว้นะครับก่อนที่จะเปิดทุกครั้งจริงๆใส่ safety ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเวลาเราไปใช้งาน อาจจะแก้ไขก่อน ในการใช้งานนะครับมันต้องมีความระมัดระวังนะครับแต่จะใส่ limit switch ก็ได้นะครับเอาเปิดบ้านล่างมา โจเดี๋ยวแก้ไขก่อนเลย นี่นะครับนี่คือการเปิดนะครับแล้วก็สามารถเปิดหน้าได้นะครับ การเปิดหน้านะครับ เอาเปิดเลยครับ อันนี้ใช้เป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับเป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับ นี่คือรถแห่สายบุญนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะให้บริการแล้วนะครับกลับไปติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบรถอีกครั้งนะครับ จอ แก้ไขเลย แต่ถ้าท่านใดต้องการให้มันเขาเรียกว่ามีความ safety นะครับก็ติด limit switch ไปตัวนะครับถ้าไม่เปิด ก่อนไปชน limit switch ก่อนนะครับมันก็จะ operate ไม่ได้นะครับก็จะทำอะไรไม่ได้นั่นก็คือวิธีป้องกันนะครับ แต่พอเรามีสวิตช์เยอะๆ limit switch เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหานะครับ ของการ ใช้งานเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินแป๊บนะครับ รถทุกคันเลยนี่ครับผมเปลี่ยนวิธีเดินแป๊บนะครับให้เพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับผมเดินแบบแป๊บรถบัสเลยนะครับ นี่คือการเดินแป๊บไฮดรอลิกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย คือการเดินแป๊บแบบนี้เป็นทั้งหมดเลยนะครับ เราดูอีกด้านนะครับ เป็นการเดินแป๊บแบบมีรายละเอียดให้หมดนะครับอันนี้อยู่รวมในราคานะครับ นี่ครับแล้วก็แป๊บมาด้านหน้านะครับ จะเดินมาข้างตัวรถนะครับ นี่ครับ เราจะเดินแป๊บแบบนี้ให้ทั้งคันเลยนะครับ จะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ทำให้ท่านสามารถ ดูเป็นมาตรฐานนะครับเหมือนรถแมคโครอะไรพวกนี้ครับนี่คือการทำ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มีการเสริมแบตเตอรี่หนึ่งตัวนะครับ หลายคนถามว่าทำไมต้องเสริมแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเนื่องจากไฟรถปิกอัพนะครับมันแค่12 โวลต์มันน้อยมากนะครับ พอมันน้อยมากปุ๊บเนี่ย มันทำให้ไฟมันน้อยนะครับ ไฟมันน้อยเวลาเราไปเบรกอย่างเงี้ยครับปกติรถมันจะใช้ไฟแค่2ดวงครับแต่ว่ารถเนี่ยครับ รถกระบะเนี่ยไฟเต็มไปหมดเลยครับมีไฟภายในเต็มไปหมดไฟหลังคาเบรกทีนึงวูบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยผมจะให้ลูกค้าเสริมแบตทุกคันนะครับเสริมแบตเตอรี่ทุกคันนะครับ ทีเรามาดูภายในกันนะครับภายในก็มีการเก็บนะครับ ซับในเรียบร้อยนะครับ มาดูบันไดมีไฟซ่อนแบบรถบัสนะครับทุกประการนะครับ
ใส่ไม่ได้พี่มันเหลือนิดเดียว
แล้วก็สมมติกรณีที่รีโมทเสียนะครับเราก็สามารถมากดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับปุ่มนี้ครับเรากดได้หมดนะครับ ผมจะทำไว้ให้2ระบบนะครับแล้วก็ทีนี้วาง power ได้นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับรถทุกคันนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับแบบนี้หมดนะครับ ด้านในเพดานนะครับมีไฟ12โวลต์ให้นะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับมีกล่องไว้สำหรับเดินสายไฟให้นะครับ งานจะละเอียดแบบนี้ทุกคันนะครับ ตอนนี้ก็คือผมตั้งเป็นงานมาตรฐานนะครับในตัวถังนะครับ หลายคนถามว่าตัวถังเท่าไหร่ครับตัวถัง 270,000 รวมหมุนนะครับ อันนี้บอกราคาได้เลยนะครับนอกนั้นออปชั่นก็ใครจะเพิ่มเติมก็มาเพิ่มเอาครับ อันนี้ก็คือภายในด้านบนนะฮะภายในด้านบนนะครับงานเรียบร้อยนะครับมีการเก็บคิ้ว นะครับเนี่ยครับเก็บหมดนะครับ เนี่ยครับเก็บงานให้ละเอียดยิบเลยนะครับนี่ครับมีคิ้วนะครับ เก็บตามงานนะครับ นี่ครับแล้วก็หน้าต่างก็มีโช้คให้นะครับโช้ค เป็นเขาเรียกว่าโช้ค EB นะครับ โช้คนี้ก็ตัวประมาณ750นะครับ2ตัวก็ 1,500 คู่ละ 1,500 นะครับ ให้หมดนะครับให้หมดนะครับ แต่มีโช้คครับคู่กับกระบอกไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มี safety ตรงนี้มีกระบอกไฮดรอลิกแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เราก็มี safety ให้นะครับ กรณีที่กระบอกไฮดรอลิกขาดหรืออะไรจะมี safety อีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นเวทีครับ อันนี้ก็ ภายในด้านบนนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปูให้นะครับ ไม่ได้ปูให้ เพื่อให้ลูกค้าไปเก็บได้เองนะครับไปเพราะว่าบางครั้งอ่ะเสียงมันไม่ลงล่างนะครับผมก็เลยเว้นไว้ให้ นะฮะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูงาน 207,000ตัวถังแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับ ถ้าไม่เอาหมุนนะครับไม่เอาหมุนลดไปเลยครับ 40,000 ครับ 230,000 ครับ ตัวถังแบบนี้เลยครับราคาผมเป็นมาตรฐานอยู่มานานแล้วครับ ก็มีเก๊ะให้ทุกบานแบบนี้เลยครับ มีเก๊ะมีประตูที่อื่นไม่มีหรอกครับ service เยอะๆอย่างผมนะครับไม่มีนะครับเพราะว่าผมต้องการเน้นการ service แล้วก็นี่ก็เป็นปั๊ม 12 โวลต์นะครับแต่ถ้าใครติดตั้งไฮดรอลิกนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ถ้าติดตั้งไฮดรอลิกก็จะมีเดินแป๊บพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นงาน เนียนๆครับแบบเดินแป๊บรถบัสให้เลยนะครับเป็นช่างรถบัสทำให้นะครับ การเดินแป๊บการเข้าสายนะครับ การเข้าสายไฟการ safety นะครับมีเสียงนะครับ รถอาจจะมีลองกดดู ทำไมต้องติดเสียงไว้อ่ะ เนี่ย กดอะไรก็ได้สักอันหนึ่งเนี่ยปิดท้ายก็ได้ นะครับนี่ก็คือผมจะติดเสียงไว้นะครับพอ ติดเสียงเพื่อทำไมครับ มันจะหนีบไหมนะ
ไม่เห็นอยู่บนนะพี่
ระบบไฮดรอลิกอะครับเพราะว่ามันมีอันตรายความอันตรายในตัวมันเองอยู่นะครับดังนั้นนะครับผมก็เลย ระบบไฮดรอลิกทำงานทุกครั้งก็ให้มีเสียงทุกครั้งนะครับมีการเข้าสายแบบนี้ให้ทั้งหมดทั้งคันนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟเมนเนี่ยครับไฟเมนยิงไฮดรอลิกนะครับ สายกี่มิลนะเนี่ย อันนี้สายกี่มิล
25
สาย25มิลนะครับสาย25มิลนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นวาล์วระบบวาล์วนะครับแล้วก็ส่วนบานพับนะครับก็ ถ้าเป็นบานพับแบบนี้ครับเราก็จะซ่อนบานพับแบบนี้นะครับไม่เห็นบานพับ นะครับบานพับที่ว่าแบบนี้เราจะซ่อนบานพับหมดครับ เปิดมาก็จะไม่เห็นบานพับแต่ถ้าเป็นของหนักนะครับบานพับแบบนี้รับแรงไม่ไหว นะครับเราก็จะใช้เป็นบานพับ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นบานพับผีเสื้อนะครับแอร์สายบุญนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันเสาร์นี้นะครับ ศุกร์หรือเสาร์นี้เจอส่งอีกคันนะครับรถสมัยนะครับสมัยฟาร์มปลานะครับ ตอนนี้กำลังไล่ไฮดรอลิกกันอยู่นะครับแล้วก็รถบัสอีกหนึ่งคันครับ อันนี้เราจะส่ง3คันนะครับ ตอนนี้ก็ รถจำนวนมากนะครับ พยายามเร่งพยายามทำงานให้ถึง2 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็เหนื่อยกันมากนะครับตอนนี้ก็ ต้องขอความกรุณานะครับทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับ อาจจะนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวทางอู่จะจัดการให้นะครับ ก่อนมาก่อนมาหลังนะครับพยายามจัดการให้กันอยู่นะครับ เหมือนที่บอกครับมาก่อน 15 วัน แต่มาทำช่วงล่างอยู่นะครับกับคนที่มาหลัง15 วันแต่ต่อตัวถังได้เลยช่วงล่างทำมาแล้วเนี่ยครับความคืบหน้าความเข้าความออกมันก็จะผิดกันเลยนะครับเพราะว่าเขาทำก่อนนะครับ ถ้าอยากจะ ทำได้เลยก็ทำช่วงล่างมานะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ย เวทีสไลด์นะครับค่อนข้างทำยากนะครับ เพราะหนึ่งต้องพับเหล็กสองต้องเข้าลงกลึงนะครับกลึงลูกปืนกลึงเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเวทีพับบนพับล่างเนี้ยคือสร้างได้เลยนะครับ อันนี้ก็อีกอย่างนะครับ option เยอะๆก็จะทำยากอันที่สามเนี่ยไอ้ประเภทล้อล้นๆนะครับจะทำยากมากครับ ล้อล้นก็ประเภทรถ6ล้อมาใส่อย่างนี้ครับล้อมันผุบอยู่ข้างใน นะครับอันนี้พอผุบอยู่ข้างในอันนี้คือทำง่ายครับทำง่าย แต่ประเภทล้อที่มันล้นออกมาข้างนอกเนี่ยครับมันต้องตีขึ้นลูกนะครับอันนี้จะใช้เวลานะครับแล้วก็มีช่างทำได้อยู่แค่2คนนะครับ นั่นก็จะทำเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถ คันดังกล่าวช้านะครับ ส่วนคันที่เขาทำง่ายๆเนี่ยก็ สามารถทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบรถอีกครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเรามานะครับปิดเลยปิดเลย ปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวลูกค้า ปิดนะ ปิดเสร็จเดี๋ยวให้เขาทำเอง ปิดก่อนปิดก่อนเราปิดก่อน ปิดเป็นศูนย์ก่อนปิดเป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าฝึกครับ การใช้งานนะครับ นี่เรากำลังปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมปิดเสร็จเดี๋ยวจะจบการไลฟ์สดนะครับเพราะว่า มันจะร้อนมากนะครับ ผมมาไลฟ์กลางแดดแล้วมันจะร้อนนะครับ เท้าช้างนะครับพี่เอาแค่แตะพื้นนะ
ครับผม
แต่ถ้าพี่จะเปลี่ยนยางพี่ค่อยยกลอย
ผมยกรอยหน้า
ใช่ใช่ใช่เราก็แตะแค่แตะพื้นไว้นะครับเอาแตะพื้นไม่ให้มันโค้งเฉย
ได้ เช็คลมยางให้ผมไหม
เดี๋ยวผมเช็คให้พี่จะเช็คให้
ไม่พอดีรถมันจอดนานเลย
ครับครับ ไปหาที่เช็คลมยางมาแบบไม่มีไปซื้อมา เอาเข้าไปล็อกให้หมดเลย ล่าช้านิดนึงนะครับแต่ทุกคันนะครับรับรองรับประกันเรื่องความสวยงามเรื่องความเนียนนะครับรถทุกคันนะครับตั้งใจทำทุกคันเลยนะครับ ไม่มีคันไหนนะครับที่จะทำแบบ ลวกๆนะครับเก็บเนียนละเอียดยิบนะครับ คันนี้จริงๆเสร็จมาเกือบ10 วันแล้วนะครับแต่ผมขอเจ้าของรถก็ขอเก็บงานให้ละเอียดแค่นั้นเองครับ คืออยากส่งความประทับใจไปให้ทุกๆท่านนะครับในเรื่องของตัวรถนะครับ เดี๋ยวก็ปิดให้หมดนะก็เดี๋ยวต้องดู พี่ครับ เดี๋ยว พี่เจ้าของรถต้องไปเรียนรู้เองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครออกเราก็ยังมีใช้เป็นอยู่นะ ให้พี่เจ้าของรถเนี่ยเราเรียนรู้ นี่ก็จะเป็นการเทรนนิ่งนะครับให้การใช้งานตัวรถนะครับ
เอาขานี่คือต้องกดค้างไว้ไหมครับ
นี่ครับ อ่า
เอาพี่ก้มดูเลยเปิด เดี๋ยวเนี่ย
พี่พยายามยืนหน้ารถเนี่ยพยายามยืนหน้ารถไว้ครับเวลาใช้ไฮดรอลิกนะครับอยากให้ไปอยู่ใกล้เหตุการณ์มากที่สุดนะครับใกล้อุปกรณ์มากที่สุดนะครับเผื่อไปกระแทกกิ่งไม้ด้านบนหรืออะไรก็ตามอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้พี่ก็กำลัง control เองอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ